สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Air 35 นะคะวันนี้ก็มาเจอกับแอร์อีกเช่นเคยนะคะหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ห่างหายกันไปหลายวันเนาะว่าติดภารกิจนะคะแต่ว่าเมื่อวัน พฤหัสเนาะเมื่อวันพฤหัสก็ได้ไปทำบุญกับครอบครัวนะคะแล้วก็ได้น้อมนำบุญมาฝากกับเพื่อนๆเรียบร้อยนะคะก็คิดถึงทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนะคะเพราะว่าติดภารกิจแต่ว่าวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะพร้อมที่จะมาประจำการนะคะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะผ่านหน้าจอนะคะผ่านในโลกของการทำนายด้วยไพ่ยิปซีนะคะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยซึ่งก็อาจจะทำเป็นคลิปแรนดอมบ้างนะคะแล้วก็ทำเป็นคลิปแบบ pick a card บ้างก็สลับกันไปเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อเนาะทีนี้วันนี้มาพูดของเรากันดีกว่านะคะในวันนี้เราจะมาทำในโหมดของความรักความสัมพันธ์เป็นแบบแรนดอมสั้นๆกระชับกระชับกันบ้างดีกว่านะคะในหัวข้อนะ คนขี้เบื่อนะคะเอาแต่ใจนะคะ ขออภัยนะคะคนขี้หึงเอาแต่ใจนะเธอเหนื่อยหน่ายกันแล้วหรือยังนะคนขี้หึงเอาแต่ใจมโนเก่งขี้น้อยใจคนนี้นะคะเธอเบื่อเราแล้วหรือยังนะคะ เธอเซ็งเซ็งน้อยน้อยเราบ้างไหมมาดูใจกันหน่อยนะคะว่าคนที่เราคิดถึงอยู่นะเขาคิดอย่างไรกับเราก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะว่าตัวตนของคุณนะคะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยเป็นใครนะคะมีอุปสรรคนิสัยอย่างไรบ้างนะมาดูกันตัวตนของคุณนะคะ เป็นชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็เป็นชาวราศีเมษนะขอดูอีกสักใบ เป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ทีนี้ขอดูตัวตนฝั่งเขาหน่อยนะคะคนที่คุณคิดถึงอยู่เป็นใครได้บ้าง เป็นคนราศีธนูนะคะ มังกรนะแล้วก็ เป็นคนราศี ตุลนะคะเป็นชาวราศีตุลอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นตัวคุณฝั่งนี้จะเป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ บางทีเนี่ยไพ่ก็อาจจะออกมาแบบสลับตำแหน่งกันได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ว่ามีความเกี่ยวข้องนะคะกับใครยังไงได้อีกนะคะตัวตนของคุณกับเขานะคะใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเลข2นะคะเช่นเกิดวันที่2นะคะหรือว่าเกิดเดือน2เดือนกุมภาพันธ์นะสอดคล้องกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์แบบนี้ก็ได้เป็นวันที่2ในสัปดาห์นะคะแอร์ก็จะนับวันอาทิตย์เป็นวันที่1เนาะวันจันทร์เป็นวันที่2อาจจะเกิดวันที่2หรือว่าเดือน2หรือว่าเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้ ขอดูสักใบนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่3หรือว่าเกิดเดือนมีนาคมนะคะหรือว่าเป็นคนที่เกิดวันอังคารก็ได้เช่นกันนะคะอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าเป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ก็คือเป็นฝั่งเขานี่เองนะอาจจะออกมาสลับกันก็ได้นะคะทีนี้อันนี้คือตัวตนของคุณกับเขานะทีนี้แล้วมาดูกันหน่อยนะคะว่าแล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะการที่เราแบบเป็นคนขี้หึงขี้น้อยอกน้อยใจนะคะเอาแต่ใจตัวเองแบบเนี้ยนะตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะคุณไพ่จ๋าช่วยบอกทีนะคะคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะเขาคิดอย่างไร1ถ้วย Temperance นะคะ10ถ้วยนะคะโอเคน่ารักมากเลยนะคะไพ่เขาบอกว่า1ถ้วยเนี่ยเขาหมายถึงความสุขนะคะการเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับนะคะเป็นเรื่องของการเติมเต็มนะคะความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขาอาจจะเป็นรักแรกพบรักแรกเจอเป็นหนึ่งเดียวในใจของคุณก็ได้นะคะเรียกว่าคุณมีความรู้สึกที่แบบรักแล้วก็ผูกพันกับคนคนนี้มากๆทีนี้ด้วยความที่แบบเรารักมากอะเนาะเราก็หึงอะคือบางครั้งอะเราก็ทั้งหวงทั้งห่วงเขาบางทีแบบห่างหายกันไปนะคะมันมีไพ่ Temperance เกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับคนต่างชาตินะคะหรือว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ห่างไกลกับเรานะเช่นอยู่คนละจังหวัดอยู่กันคนละประเทศแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาก็จะไม่ค่อยตรงกันนะคะไม่จะต้องพูดคุยกันผ่านแบบพวกเครื่องมือสื่อสารพวกโทรศัพท์นะคะพวกโซเชียลเป็นหลักแบบนี้ก็ได้นะคะเรียกว่าไม่ค่อยได้เจอตัวกันจริงๆสักเท่าไหร่นักนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นการพูดคุยไลน์เฟซหากันนะคะแต่บางครั้งบางทีแบบเวลาก็อาจจะไม่ค่อยได้ตรงกันเนาะทีเรารักมากอะเราก็หวงมากนะห่วงมากด้วยนะคะเวลาเขาไปไหนกับใครนะคะหรือว่าเราโทรไปแล้วเขาไม่รับสายไลน์ไปไม่อ่านไม่ตอบนะคะไลน์มันเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนหนักอยู่ข้างเดียวอะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนหนักขวาหรืออะไรอะที่แบบว่าเราส่งข้อความไปหาเขาตั้งยาวๆเนาะแต่ว่าเขาไม่อ่านเลยนะคะเราก็อดระแวงไม่ได้เนาะก็คนมันรักอะ แต่ถามว่าแล้วเขาเบื่อเราไหมนะเขาเบื่อเราไหมเขาแบบ เซ็งๆอึดอัดกับเราหรือเปล่าไม่นะคะเขาเป็น10ถ้วยเห็นไหมคะเป็นภาพของคนที่อยู่เคียงข้างกันนะคะนี่เป็นไพ่ที่แบบเติมเต็มให้กันและกันคือเต็ม10ที่สุดแล้วนะคะคือไพ่เนี่ยเขาจะมีเลข1 2 3 4 5จนกระทั่งถึง10เลข10นี่คือสูงที่สุดแล้วนะคะ เต็ม10ไม่หักเลยนะคะเป็นภาพของคนที่รักกันแบบกระหนุงกระหนิงนะคะแล้วก็แบบมีเด็กบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในฐานะที่แบบ มีครอบครัวแล้วนะคะมีลูกร่วมกันนะคะหรือว่ามีหลานที่แบบต้องช่วยเหลือกันต้องดูแลกันถึงแม้ว่าโอเคเขาก็รู้นะว่าบางทีอ่ะคุณก็แบบว่าขี้หึงมั่งอารมณ์เหวี่ยงบ้างเอาแต่ใจบ้างนะคือบางทีเขาก็ไม่ค่อยจะแน่ใจบางทีเอ๊ะวันนี้คุณอารมณ์ไหน เหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์แบบเหมือนขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเขาก็ทำตัวไม่ค่อยจะถูกเหมือนกันนะประมาณนี้อ่ะแต่ว่าสรุปโดยรวมแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่เสมอเขาก็รู้นะคะว่าแบบที่คุณหึงนะคะที่คุณหวงหรือว่าห่วงเขามากเกินไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณรักเขานะคะแล้วเขาก็เชื่อมั่นนะคะในตัวคุณเขาก็อยากจะแสดงให้คุณรู้เหมือนกันนั่นแหละว่าเขาก็มีแต่คุณคนเดียวแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันด้วยความห่างไกลกันนะคะเนื่องจากระยะทางบ้างหรือว่าเนื่องจากภารกิจของงานบ้างมาทำให้เขาแบบทำงานหนักนะคะมีเวลาส่วนตัวค่อนข้างน้อยเวลาไม่ค่อยตรงกันหรือว่าเขาอาจจะทำงานเขาเรียกว่าอะไรอะในลักษณะแบบเหมือนเข้ากะบางทีเราทำงานช่วงกลางวันแต่ว่าเขาทำงานช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมคะทำให้เวลาเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะแมทกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้เบื่อคุณนะคะเขาไม่ได้เบื่อหน่ายคุณแล้วเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบทัศนคติที่แบบเชิงลบกับคุณนะคะเขาก็ยังรู้สึกแบบรักแล้วก็อยากจะให้คุณน่ะเชื่อมั่นในตัวเขานะคะนี่10ถ้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่เนี่ยเห็นไหมคะว่าจากเลข1ถึงเลข10นะคะจาก1ไปถึง10เนี่ยมันก็ต้องผ่าน2 3 4นะคะผ่านร้อนผ่านหนาวไปด้วยกันนะคะ มีอะไรก็ต้องค่อยๆปรับจูนความเข้าใจกันนะคะไพ่ Temperance เนี่ยเขาก็บอกว่าต้องพยายามแบบพูดคุยกันนะคะแต่ว่าก็ต้องพูดคุยกันแบบดีๆนะพูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะพยายามอย่าเอาแต่ใจมากนักถึงแม้ว่าเขาจะรักเราก็จริงนะคะเขายังรักยังห่วงยังผูกพันกับเราก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามลดลงบ้างนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่านิสัยของเราตรงนี้มันมากเกินไปมันไม่ค่อยน่ารักนะมันอาจจะทำอีกฝ่ายเขาอึดอัดอะไรแบบเนี้ยเราก็พยายามลดลงหน่อยนะคะก็ให้ความเชื่อใจนะคะไว้ใจให้เกียรติกันนะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นเองที่อาจจะไม่ค่อยตรงกันเนาะนี่ก็เป็นไพ่ที่อยากจะออกมาบอกกับคุณนะคะว่า เนี่ยความรักของคุณกับเขาอะยังดีอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้เบื่อคุณเลยนะคะคุณยังเป็นที่หนึ่งในใจของเขาเสมอเลยค่ะโอ้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ อยากจะให้เพื่อนๆมีความสุขเนาะถึงแม้ว่ามันจะเป็น คำทำนายแบบในภาพรวมก็จริงนะคะอาจจะแบบมีส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะแต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะมีความสุขทุกท่านเลยนะคะมีความสุขมีความสมหวังนะคะ มีความสุขมีความสมหวังมีความรักที่แบบสดชื่นนะคะ ช่วยเหลือกันประคับประคองกันนะคะแล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะความรักความสัมพันธ์มันก็จะได้แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นเนาะเอาล่ะวันนี้ก็น่าจะ เพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปครั้งหน้าต่อไปค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปสั้นๆนะคะเป็นแรนดอมที่แบบกระชับกระชับสั้นๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แอนหน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆถัดๆไปด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ